สวัสดีครับ พบกับผมโกศินทร์จาก JungDee Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม หรือกด Subscribe หรือกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันนะครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องราวของโคสายพันธุ์หนึ่งครับสำหรับคนที่รู้จักแล้วก็เรามาทำความรู้จักเพิ่มเติมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักโคสายพันธุ์นี้ ผมแนะนำว่าโคสายพันธุ์นี้เป็นโคอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจมากครับถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาลุยกันเลยแล้วกันครับสำหรับโคสายพันธุ์นี้นะครับ มีชื่อสายพันธุ์ว่าโคพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นครับ โคพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นเป็นสายพันธุ์โคที่มีเขายาวที่สุดในโลกนะครับ สามารถที่จะกางออกได้ถึง 1.8 เมตร และมีความยาวถึงประมาณเกือบ 2 เมตรเลยทีเดียวครับ โดยวัดระยะจากปลายเขาที่มีเขายาวสองข้างรวมกันถึงประมาณเกือบ3 เมตรเลยทีเดียวครับวัวเท็กซัสลองฮอร์นนะครับ เป็นวัวที่มีการบันทึกและที่มีเขายาวที่สุดนะครับ ชื่อว่าวัวลองฮอร์น M Arrow ชาลิงลองฮอร์นนะครับ วัวตัวนี้นะครับเป็นของคุณริชาร์ดฟลิปนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆกับเฟเอตวิลรัฐเท็กซัสนะครับ ส่วนลำตัวที่ยาวมานะครับเป็นอันดับ 2 ก็คือตัวที่มีชื่อว่า 3S Danica นะครับจากบริษัท Tallgrass Cattle Company นะครับซึ่งเป็นข้อมูลเมื่อปี 2018 ครับ โคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนะครับมีหลากหลายสีหลากหลายพันธุ์นะครับที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยปัจจุบันครับโคสายพันธุ์นี้เป็นโคที่โดดเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็น ลูกหลานของวัวตัวแรกนะครับที่ก้าวลงสู่พื้นทวีปอเมริกาเหนือเมื่อประมาณ 500 ปีก่อน ซึ่งมาพร้อมกับโดยคณะสำรวจคุณคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับ ที่เรารู้จักกันในนามของผู้บุกเบิกและผู้ก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาครับ สำหรับโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนั้น ปัจจุบันครับได้มีสมาคมอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ชื่อว่าสมาคมโคพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นแห่งอเมริกา ตั้งขึ้นเมื่อปี 1964 ครับ คุณชาลชไรเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มเคาน์ตี้ที่สมาคมเท็กซัสลองฮอร์นในประเทศสหรัฐอเมริกาสร้างขึ้นมาครับ เนื่องจากโคสายพันธุ์นี้ครับ เป็นโคที่มีความเฉลียวฉลาดและมีความเก่งนะครับในเรื่องของการใช้แรงงานนะครับ โคสายพันธุ์นี้ครับ สามารถที่จะใช้ในการลากขี่ยานพาหนะ หรือลากรถนะครับ หรือใช้ในการทำงานในไร่ในฟาร์มได้อย่างดีครับ ได้มีการวิเคราะห์พันธุกรรมนะครับที่เท็กซัสสำหรับโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนะครับ โดยโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนั้นที่มาจริงๆมาจาก ไอบีเรียครับโดยเป็นลูกผสมของโคสายพันธุ์โบราณ 2 สายพันธุ์ ก็คือโคสายพันธุ์เทารีน หรือโคในเขตเมืองหนาวที่สืบเชื้อสายมาจากตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็โคสายพันธุ์อีดิซีน ซึ่งเป็นโคสายพันธุ์เมืองร้อนที่มาจากประเทศอินเดียครับ โดย 2 สายพันธุ์นี้ครับได้ทำการผสมและปรับปรุงพันธุ์เข้าด้วยกันนะครับ โดยมีอัตราส่วนของสายเลือด โดยเป็นโคทารีนนะครับอยู่ที่ 85% และเป็นโคเมืองร้อนหรือโคอินดีซีนอยู่ที่ 15% ตามลำดับครับ โคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนะครับ เป็นทายาทสายตรงของวัวตัวแรกที่มาพร้อมกับคุณคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับในปี 1493 นะครับที่เกาะฮิสปาเนลาหรือในทะเลแคริบเบียนครับ โดยตอนนั้นนะครับคุณคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่มาจากสเปน ได้แวะแถว คาบทะเลนะครับแคริบเบียน เพื่อหาเสบียงในการเดินทาง แล้วก็ได้นำโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นเนี่ยครับติดเรือมาด้วยครับ หลังจากนั้นครับโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นก็ได้ถูกปล่อยนะครับในแผ่นดินประเทศสหรัฐอเมริกา และผลิตลูกหลานมากมายจนถึงปัจจุบันนี้ครับโคสายพันธุ์นี้ครับมีลักษณะที่เขายาวอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะที่แข็งแรงมากครับ มีเขายาวนะครับ เขายื่นออกมาถึง 7 ฟุต แม้ว่าการผสมครั้งแรกนั้น โคลูกผสมกับโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นอาจจะไม่ได้รับเขายาวอย่างที่คิดนะครับ แต่หลายๆ ครั้งนะครับ การผสมกับโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นแล้ว ก็สามารถที่จะทำให้โคเขายาวขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับสีของโคสายพันธุ์นี้นะครับ จะมีค่อนข้างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีน้ำตาล หรือสีน้ำตาลหรือสีดำสลับกับขาว หรือเป็นลายขาวกับน้ำตาลสลับกันไปมาครับ ไม่กี่ปีต่อมานะครับ คุณแฟรงค์ด็อบบี้นะครับ ก็ได้รวบรวมกับเพื่อนๆนะครับ รวบรวมฝูงสัตว์ แล้วก็นำโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนะครับ ได้มีการบันทึกสายพันธุ์โคเท็กซัสลองฮอร์นเพื่อจัดการทำประวัติของโคเท็กซัสลองฮอร์นครับ เนื่องจากตอนนั้นครับในประเทศสหรัฐอเมริกาในรัฐเท็กซัสนะครับได้มีการเลี้ยงโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นมากขึ้น จึงได้มีนักปรับปรุงพันธุ์หน้าใหม่ๆเข้ามามากมายนะครับ จึงทำให้เกิดการอาจจะผสมแล้วเกิดการเลือดชิดครับ จึงได้มีการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็นำโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นครับมาประกวดเพื่อแข่งขันกันครับ โดยเมื่อ วันที่ 18 มีนา 2517 นะครับ ได้มีโคเท็กซัสลองฮอร์นตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเลกันซี่8นะครับ โคเท็กซัสลองฮอร์นตัวนี้นะครับ ได้ชนะเลิศการประกวด แล้วก็ได้การประมูลไปถึง 380,000 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 1,200,000 บาทครับ ผู้เลี้ยงนะครับโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นในประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวนไม่ค่อนข้างมากนะครับ ก็คือเท็กซัสลองฮอร์นนะครับ เป็นเนื้อโคนะครับที่ไม่ค่อยติดมันมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีไขมันแทรกในกล้ามเนื้อครับ ก็พูดง่ายๆคือเนื้อโคเท็กซัสลองฮอร์นนะครับ มีไขมันต่ำ จากการศึกษาที่มหาลัยต่างๆนะครับ พบว่าโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนั้น เป็นโคที่มีเนื้อนะครับ มีคอเลสเตอรอลต่ำกว่าโคสายพันธุ์อื่นอย่างมากครับ โดยโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าเป็นโคที่เหมาะอยู่นะครับในแปลงหญ้า แล้วก็กินอาหารที่มาจากหญ้าซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องขุนหรือให้อาหารพิเศษมากมายสำหรับโคสายพันธุ์นี้ครับ ข้อดีนะครับของโคสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นโคที่มีลักษณะ lean meat ก็คือเป็นโคที่มีคอเลสเตอรอลหรือไขมันต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่จะสนใจอยากจะทานเนื้อโคที่มีคอเลสเตอรอลต่ำนะครับ ก็แนะนำโคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นครับ โคสายพันธุ์นี้ครับเป็นโคที่อัตราการเจริญเติบโตดีมากครับ โดยสำหรับแม่โคนั้นสามารถที่จะเป็นสัตว์แล้วก็ผสมได้นะครับ ตั้งแต่อายุ 16 เดือนครับ โดยสามารถผลิตลูกได้ทันทีเมื่อมีความพร้อมในการผสมพันธุ์ครับ โคสายพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์นครับ เป็นโคที่มีการคลอดง่ายนะครับ ไม่ต้องการให้ความช่วยเหลือในการคลอดนะครับ ก็คือสามารถที่จะคลอดได้เองตามธรรมชาตินะครับ เนื่องจากเป็นโคที่ให้อาหารเสริมน้อยนะครับ เพราะว่าวัวต้องการเพียงแค่อาหารหยาบเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นโคเท็กซัสลองฮอร์นครับ เป็นโคที่สามารถกินหญ้าและก็วัชพืชได้อย่างดีครับ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อาหารเสริมอย่างอื่นมากมายครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกโคหนึ่งนะครับที่เลี้ยงง่ายนะครับ ข้อถัดมาครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ดีที่สุดของโคสายพันธุ์นี้เลยครับ เป็นโคที่มีการต้านทานโรคดีครับ ไม่ว่าการที่ได้รับเห็บนะครับ หรือหมัดหรือปรสิตนะครับ โดยโคสายพันธุ์นี้ครับสามารถอดทนแล้วก็อยู่ได้ตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีอัตราภูมิคุ้มกันเป็นอย่างดีครับ เห็นไหมล่ะครับว่าโคเขายาวๆสายพันธุ์นี้นะครับ ที่ทุกคนคิดว่าดูแล้วอาจจะอันตราย แต่จริงๆแล้วโคสายพันธุ์นี้ครับ เป็นโคที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะมีเขายาวดูน่ากลัว อาจจะมองว่าดูดุร้ายนะครับ แต่ผมว่าเป็นโคอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจครับ สำหรับการเลี้ยงโคเท็กซัสลองฮอร์นนะครับ ในประเทศไทยเท่าที่ผมทราบมาปัจจุบันนะครับ ผู้ที่นำน้ำเชื้อเข้ามาก็มีอยู่แค่เจ้าเดียวครับ ก็คือบริษัทพรชัยอินเตอร์เทรดครับ ได้นำเข้าน้ำเชื้อโคสายพันธุ์นี้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีคนที่ นำมาลองผสมนะครับ แล้วก็ทดลองเลี้ยงโคสายพันธุ์นี้นะครับ ก็พอเห็นมีอยู่บ้างครับ พอสมควรแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ถ้าหากทุกคนนะครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยครับ คิดเห็นอย่างไรกับโคสายพันธุ์นี้นะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปนะครับ ขอบพระคุณครับ